ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้คนน้ำพองสิพาพี่น้องมาย่างตลาดหาซื้อแนวอยากแนวกินค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า มาค่ะ มาค่ะ ไปเบิ่งแนวอยากแนวกินค่ะ โต๊ะแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นหอม พริกแห้ง หอมแดง กระเทียมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือตลาด
ตั้งไว้นี่
ตลาดบ้านหนองหว้าเด้อค่ะ ตลาดบ้านหนองหว้า อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นตลาดแลงค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตลาดแลงหาซื้อของกินค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อของกิน อันนี้เป็นของหวานค่ะพี่น้อง ของหวานเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้อง ลงนะค่ะ เป็นของหวานค่ะพี่น้อง หลายแนวค่ะ เป็นสิงคโปร์ลอดช่องค่ะพี่น้องค่ะ ขอถ่ายในอยเด้อจ้า มีฮอดผักเขียวเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บ ไปต่อค่ะ <laughs> อันนี้เป็นข้าวต้มขนมค่ะพี่น้องค่ะ ขนมซูชิ ซูชิแม่นบ่ ค่ะ นี่ค่ะนี่ ซูชิก้อนละ 5 บาทค่ะ ซื้อ 10 ก้อนแถมฟรีหนึ่งก้อนค่ะ หนึ่งฟรีหนึ่งชิ้นค่ะพี่น้องค่ะ หน้าตาพี่น้องว่าเป็นตาแซ่บบ่ เพิ่นเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะพี่น้อง อุ้ย แนวกินบ้านๆค่ะพี่น้อง แนวกินบ้านๆมาค่ะ สิพาไปเบิ่งบัด <coughs> อันนี้แมงจีนูนถุงละจักบาทจ้า
ถุงละ 100 จ้า
ต้มใหม่ๆ นี่จ้ะ
จักโตค่ะ
ได้มาจากไสนี่
อันดอกสดมาแต่สกลค่ะ อันใดบ่คะแม่
จักโตนี่นะ
หนูบ่ได้นับแม่ หนูเซาใส่เซาใส่ อันถุงใหญ่ถุงหนึ่ง หนูมาเฮ็ดให้มันได้ถุง
แมงจีนูน แล้วก็เห็ดเฟียง เห็ดฟาง เห็ดขมค่ะพี่น้องค่ะ ต้มไว้มาเรียบร้อยแล้ว เห็ดขมพร้อมกินเลยค่ะ แมงจีนูนก็สดๆเลยค่ะ อันนี้สิเป็นลูกชิ้นค่ะพี่น้องค่ะ เป็นลูกชิ้นฮอทดอกค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ มาเบิ่งแนวกินบ้านๆค่ะพี่น้อง บาดนี้ร้าน มีฮอดหน่อไม้ หน่อไม้ หมากหอย หมากถั่วค่ะพี่น้อง มีฮอดผักสาบเด้อค่ะพี่น้อง
จ้ะ สามอัน
ผักสาบ
ตำน้ำพริกปลาร้าเนาะ ลูกมีบุญมีแต่ตัวใหญ่
ปลาค่ะพี่น้อง ปลาแล้วก็บักม่วง มีฮอดหน่อไม้บักแตงค่ะ แนวกินบ้านๆค่ะพี่น้อง แนวกินบ้านๆ เป็นแนวกินพื้นบ้าน
พริกใหม่ๆจ้า ผักเพิ่นมื้อนี้ ผักกาดซอย ผัก
อันนี้ผักกาดซอย ผักกาดหินค่ะพี่น้อง ผักธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ เป็นผักธรรมชาติปลอดสารค่ะพี่น้อง โอ้ค่ะ เป็นผักพื้นบ้าน บ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ
นี่บักตูมบ่เพิ่นนี่
อันนี้บักตูมว่าซั่น ยาย บักตูมถุงเท่าใด
10 บาท
ถุงบักใหญ่ค่ะพี่น้อง ถุงละ 10 บาท เบิ่งเลย บักตูมไปบ่ายข้าว ของโบราณค่ะพี่น้องค่ะ ของโบราณ สองฝั่งทางเลยค่ะพี่น้องสองฝั่งทางนี่ฝั่งทางหนึ่ง ค่ะ ฝั่งทางหนึ่งค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อค่ะ อันนี้แม่นหยังบุนี่
หนูหน้าแม่
หนู อันนี้กับเขียดค่ะพี่น้อง เขียดตาหน้า หน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้ฝานไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมแกงเลยค่ะ สะดวกสบายค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องกลับเมือเฮือน บ่ต้องไปฝานยากค่ะพี่น้องค่ะ พร้อมแกง เมือบ้านแกง อันนี้ก็แมงกินูนคือกันค่ะพี่น้อง แมงกินูนใหญ่ อันนี้มันแมงดา แมงดา แมงดาสดๆ เลย เพิ่นพากันเลี้ยงแมงดาอยู่ค่ะ
แมงดาสดค่ะ
แมงดาสดๆ ฝั่งทางนี้เป็นของอยากของกินค่ะพี่น้อง ของอยากของกิน ปลากดค่ะพี่น้อง ปลากด ถุงเท่าใดค่ะปลากดนี่
100 แม่ ปลาไหล 120 จ้า
ปลาไหลถุงละ 120 บาทค่ะพี่น้อง คั่วมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
จ้า ของมาใหม่ๆ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคนน้ำพองเลยเด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มีคลิปหน้าคลิปใหม่ก็จะมาให้เบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ